เอาซีคุณ ซีคุณ ไม่ จบ
อะไร
จบแล้วบอกหมด
ฮะ
ห้าสี่สามสอง
อ๋อ record ครับ
อ้าว
เออเลิศ
จบไหม อ่ะแป๊บนึง
ยังไงสิ
ห้าสี่สามสอง
อะไรล่ะ
วันนี้มาในฐานะ spokesperson ของ L'Oreal Paris ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจมากดีใจมากตื่นเต้นมากๆแล้วก็ภูมิใจ ภูมิใจในชาติตระกูลของผมมากๆรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณ
โอ้โห
L'Oreal Paris ครับที่มอบโอกาสอันดีงามนี้ให้กับผมครับผมจะทำให้เต็มที่นะครับรอติดตามผลงานได้เลยมีเยอะแยะมากมายแน่นอนปีนี้แล้วก็ อีกปีถัดไปใช่ใช่
นี่คือเราล็อกปีถัดไปอะไรไว้เลยด้วยเลยเห
ล็อกไปแล้วเหรอ
ผมล็อกไว้ของผมเองไม่รู้ว่าเขาจะต่อ
รอ
เอออ่ะอย่างความพิเศษของที่นี่เป็นยังไงบ้างขายยังไงครับ
ช็อปที่นี่เหรอเป็นช็อปที่แรกเลยที่อยู่ในของ L'Oreal Paris ที่อยู่ใน EVEANDBOY ครับก็ ปกติจะเป็นล็อกๆใช่ไหมแต่อันนี้เป็นช็อปเลยอันนี้ใหญ่มากแล้วก็มีแบบพวกสกินแคร์นู่นนี่makeup นู่นนี่ก็ สามารถจับจองได้นะครับเยอะแยะมากมายเลยครับผม
เป็นไงคุณไปเดินแล้วมีอะไรที่คุณว้าวบ้าง
คุณว้าวคุณช็อป
ว้าวเหรอ
เออ
ผมเห็นมาหมดแล้วอะสิ
เออเป็นยังไงบ้างมันมีงามขนาดไหน
<laughs> ไม่แต่มันมีเยอะไงแบบสวยด้วยมีเห็นหน้าตัวเองด้วย
อืม
มีหน้าผมอยู่ด้วยแบบเก๊กอยู่อะ
เออเวลาเจมีไนน์เดินเข้าไปในช็อป L'Oreal ใน EVEANDBOY มันเห็นหน้าตัวเองแล้วมันเป็นยังไง
มันก็จะเขินสักนิดนึง
อ่า
ถ้าพาคนอื่นมาช็อปหรือว่าถ้าพาเพื่อนๆมาช็อปอะไรเงี้ยบอกเออดูสิไข่น่าหล่อจัง แต่ก็เขินเขินเขินเหมือนกันแต่ดีใจ
แสดงว่าไปป้ายยาคนเพื่อนๆไว้เยอะด้วยเหมือนกัน
อะไรครับผม
ไปป้ายยาเพื่อนๆไว้เหมือนกันใช่ไหม
เพื่อนผมใช้อยู่แล้วครับผม
โอ้
พี่สัน ตาย
เนาะยากใครจะไปปลื้มเข้าเป็นเจมีไนน์เนาะ
นอนเนาะ
อืม
ก็ดีจ้างผมบ้างครับ
เออมี item ไหนอยากแนะนำหรือว่าอยากแชร์ไหมสำหรับเจมีไนน์เวลาเลือกเข้าไปปุ๊บเจออยากช็อปอันไหนเป็นอย่างแรกอะไรอย่างเงี้ย
item ไหนหรอ item ไหนปกติอ่ะถ้าทุกวันเลยนะผมใช้ทุกวันเลยจะเป็นเซรั่มของGlycolic Bright Serum ครับผม ใช้ทุกวันลดรอยสิวแบบพวกทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
แต่ว่านี่วันนี้ผมใช้มาเวลาผมแต่งหน้าหรือนู่นนี่อะไรพวกนี้ผมใช้ cushion อันใหม่ของ L'Oreal
ไม่น่าหน้าฉ่ำมากวันนี้
Infallible ครับผมก็นี่แหละใช้มาวันนี้นะครับอันนี้เบอร์
อืมหน้าฉ่ำเลยนะวันนี้
240นี่พี่ต้องบอกแล้วเบอร์ 240ใช้ตามกันได้นะครับผม
เออ ใช้แล้ว จะหล่อเหมือนคุณเลยไหม
ถ้าผู้ชายใช้ก็หล่อครับผู้หญิงใช้ก็สวยครับ
อ่า เออ
ใครใช้ก็ดูดีบ้าจริง
เออ
อ่างั้นฝากให้แฟนๆมาเที่ยวมาชมหน่อย
ให้ฝากหน่อยครับ
ได้เลยครับฝาก ใครที่ผ่านมาแถวนี้หรือว่าใครที่ยังไม่ผ่านมาแถวนี้แล้วอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม
ก็มาดูได้นะครับในEVEANDBOY นะครับจะมี L'Oreal Paris Shop อยู่นะครับก็ มีทุกอย่างที่คุณจะตามหาได้แล้วนะครับผมก็ดีมากๆแล้วก็ลิปสติกสกินแคร์เมคอัพนู่นนี่มีหมดก็ฝากทุกคนด้วยครับผม
ก็คือคุณผู้ชายก็เข้ามาได้โดยไม่ต้องแบบไม่ต้องรอหน้าร้านแล้ว
เออ
ผู้ชายก็เข้ามาได้มีหน้าผมต้อนรับอยู่ครับผม
อ๋อ อ่ะล่าสุดตรุษจีนที่ผ่านมายังไงบ้างมอบอั่งเปาให้คุณแม่
ครับ ตรุษจีนล่าสุดมอบอั่งเปาให้คุณแม่
อ่า
ครับผม
1 ล้านบาท
ใช่ก็คือด้วยความที่ไม่ได้ให้เงินเดือนมาหลายเดือนแล้วด้วย
อ๋อเรารวบ
ก็เลย รวบยอด
รวบ
ไม่ได้ให้มา3-4 เดือนแล้วก็เลยรวบยอดทีเดียวเลยพร้อมกับเงินตรุษจีนด้วยแล้วก็พร้อมกับ เรียกว่าอะไรอ่ะ ปีใหม่ผมไม่ได้ให้เงินเนี่ยแต่ให้เป็นของแทนก็เลยรวบยอดมาปีแบบเอ้ยไม่ใช่รวบยอดมาตรุษจีนทีเดียวเลยครับ
ปกติคุณให้
ใช้เซอร์ไพรส์แม่
เออปกติคุณให้เงินเดือนคุณแม่เหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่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  ครับแค่
อันนี้คุณแม่รู้หรือยังรู้ภายในกี่ชั่วโมง
เงินเดือนนะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคือวันนั้นนะผมไปฮ่องกงพอดีผมก็เลยแบบเรียกอะไรขึ้นเครื่องบินเราไม่ได้เห็นแบบว่าเขาจะรู้หรือเขาจะไม่รู้แต่ผมก็เนี่ยก็เซอร์ไพรส์เขาไปก่อน แล้วผมตื่นมาอีกวันเห็นเขา repost story แล้วเห็นเขาทักไลน์มาหาแล้วก็ดีใจครับผม
เขาว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าอภิชาติบุตร
อ๋อ
<laughs> ผมก็ว่างั้นแหละถ้าผมมี เอาจริงถ้าผมมีลูกอย่างนี้ผมดีใจตายเลย
มันเหมือนเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
อะไรเป้าหมายเหรอ
ว่าแบบเราอยากให้เงินแม่เราอยากดูแลแม่เราอยาก
เออคือด้วยความที่เราทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีรายได้แล้วก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็ได้รับจากแบบพ่อแม่มาเยอะแล้วได้นู่นนี่มาเยอะแล้วก็ให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรามีเราก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆอ่ะเริ่มรู้สึก เริ่มชอบตรุษจีนมากตอนเด็กๆเพราะรู้สึกได้รับเงินแบบ แบบสองสามหมื่นอย่างเงี้ยแบบตรุษจีนอย่างเงี้ยแต่มัน <laughs> เชื่อป่ะตรุษจีนครั้งนี้ผมได้แค่
โอ้
300 บาทนี่คือรวมแล้วนะ
เออ
รวมจากสองสามคนละได้ 300 บาทแต่ผมรู้สึกอิ่มใจมากกว่าได้ให้แม่
เออ เอองั้นเตรียมตัวเลยนะเพราะว่าปีหน้ายังไงก็ต้องมีคนให้หมดแล้วจะไม่ได้แล้วนะ
เออทำงานแล้ว
เออ
300ก็จะไม่ได้แล้ว
พี่แล้วนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิผมยัง20อยู่
300ก็จะไม่ได้แล้ว
ผมยังเป็นเด็กอยู่สามารถให้ได้นะครับผม
เอออันนี้มันเป็นจำนวนเงินที่แบบมากสุดที่แบบว่าโอนไปคุณแม่เลยไหมหรือปกติก็แบบ
ก็ฉ่ำอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่อันนี้คือให้แบบไม่มีเหตุผลไงแต่ว่าปกติก็ให้แบบ ด้วยที่เขาอยากได้อะไรก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยจะให้แบบนั้นมากกว่าเพราะรู้สึกว่าแม่ผมเป็นคนใช้เงินเก่งมาก
เออ
แต่ผมอะก็รู้สึกอยาก save cost ให้แม่หน่อย
เออ
ก็เวลาเขาแบบเรียกว่าอะไรคือจะฝากเงินกับผมแต่เวลาเขาอยากได้อะไรเขาจะบอกให้ผมมาซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ช่วยลดรายจ่าย
อืมไม่เป็นไรเพราะลูกหาเงินเก่งไง
<laughs> สำหรับผม
เออ
ครับผมจ้างได้นะครับผม
เออเป็นไงภูมิใจไหมพอได้แบบว่าทำสิ่งนี้ให้คุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งในชีวิตละกันคือการ เลี้ยงพ่อแม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ก็ถือว่าทำได้ในระดับหนึ่งแล้วครับผม ก็ดีใจครับ
มันมีความฝันสุด
คุณแม่ได้บอกไหมว่าเออเขาภูมิใจยังไงที่แบบว่าวันนี้เราแบบประสบความสำเร็จแล้วแบบดูแลเขาได้ขนาดนี้
คือ อะไรล่ะ คือที่เขาพูดกับผมเนี่ยคือ เขาไปไหว้พระมา
เออ
แล้วเขาอะขอ อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาบอกว่าขอแล้วหนูก็เอ้ยไม่ใช่หนูผมก็โอนไปให้เลย
เออ
ใช่เขาขอแล้วผมก็โอนไปให้เลยเขาบอกว่าพระเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะหนูต้องไปไหว้นะ แล้วยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับผมเลยพูดเกี่ยวกับพระอย่างเดียวไม่เป็นไรก็เรือแม่ happy โอเคครับ
แต่ล่าสุดเหมือนจะมีการต่อยอดทำธุรกิจ ร้านคอหมูย่าง
อืมใช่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 
อันนี้คือมันเกิด
เกิดยังไงเหรอครับ คือเริ่มต้น story มันเป็นที่ผมตัวผมเองเนี่ยผมชอบคอหมูย่างอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันก็กินบ่อยมากแล้วก็รู้สึกชอบมากๆแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออมันยัง ไม่ถูกใจผมเท่าไหร่แบบบางยี่ห้อหรือนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออด้วยความที่แม่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับทำอาหารเก่ง
เออ
แล้วแบบตอนที่ผมอยู่แฮโร่อย่างเงี้ยเขาก็เอามาให้ชิมบ่อยๆเอามาทำให้กินบ่อยๆแต่ว่าเขาไม่คิดเงินเลยแต่ว่าอร่อยมากผมรู้สึกว่าเออหรือว่าเราเนี่ย
เออ
เอาเนี้ยมาขายแล้วรู้สึกเออมันถูกปากตัวเองมากๆรู้สึกว่าผมมากินคอหมูย่างมาเยอะมากๆ
อืม
แต่รู้สึกว่าไม่มีอันไหนอร่อยเท่าอันนี้เลย ผมรู้สึกว่านี่แหละต้องขายซะแล้ว
ก็เราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
ใช่ ผมชิมมาแทบทุกร้านแล้วข้างถนนในห้างชิมมาหมดแล้ว
เออข้อหมูย่างที่ดีต้องเป็นยังไงอะ
ต้องเป็นของผมนี่แหละครับ
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร แบรนด์อะไร
ฮะ
ชื่อแบรนด์ชื่ออะไร
แบรนด์ชื่อว่ายังชื่อว่าได้แหละPick Me Up ครับ PIG ครับ Pick Me Up ครับ
อื มเฮ้ยชื่อเก๋มากนะ
เออชื่อเนาะ
ใช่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 
ยังไงมันมายังไงตั้งเองเลยไหม
ตั้งเองครับผมตอนนี้มีทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วด้วยเดี๋ยว น่าจะเดือนหน้าประมาณเนี้ยเดือนหน้าไม่ก็2เดือนหน้าไม่เกิน2เดือนหน้าแน่นอน
อืม
จะได้ชิมกันเดี๋ยวเปิดให้ปล่อยชิมกัน
เปิดแถวไหนย่านไหน
ตอนนี้เปิดในออนไลน์ก่อนครับ
อ๋อ เออแต่ขึ้นแท่น
อืม
หลักสูตร
บอกสูตรไม่ได้สิเดี๋ยวไปก๊อปปี้
ได้มาจากไหน
มีเออได้มาจากไหนเราซื้อหรือเราคิดทำเอง
ได้มาจากไหน
ซื้อไม่ก็ผมเป็นเจ้าของก็เป็นสูตรแชร์ร่วมไง
อะไร อ๋อ
ใช่ใช่ ครับผม
จะอายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างนี้ไหมทีมงานอยากรับรองว่า
ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะครับผม สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ
ร้อยล้านแล้วร้อย
อะไรครับ
ขึ้นไปอีกคูณสิบ
ตอนนี้ผ่อนบ้านอยู่ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยต้องทำงานหนักใช่ไหมช่วงนี้เพราะผ่อนบ้าน
เออ ทำงานหนักนิดนึง ใช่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 
อืมหนักขนาดไหนช่วงนี้การทำงาน
จริงๆอ่ะช่วงต้นปีมาผมได้พักแล้วนะแบบ
เออ
เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเริ่มปีใหม่ด้วยความ fresh
เออ
ก็ได้ทำอะไรที่อยากทำได้ไปเล่นกีฬาได้ไปเจอเพื่อนได้ไป นู่นนี่ได้ใช้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ happy แล้วรู้สึกว่าได้ recharge ตัวเองดีอะไรเงี้ยเออชอบ ครับผม
พอ
แต่ชอบทำงานน่าทำงานกว่าครับ
ได้ recharge แล้วมันได้มีการตกตะกอนอะไรกับตัวเองไหมเจมีไนน์
ตกตะกอนเหรอ
ใช่แบบโหอยู่ๆก็แบบ
ผมคนนะไม่ใช่ซุปมิโซะ พูดเล่นหยอกๆ <laughs> ตกตะกอนเหรอ
เออพอแบบได้อยู่
ตกตะกอนว่าอะไรอ่ะ
พอได้อยู่กับตัวเองแล้วแบบบางคนเขาจะแบบบรรลุว่าโอ้ยอยู่ๆก็แบบ
บรรลุ enlighten เลยเหรอ
ใช่
ว้าวรู้กฎแห่งธรรมแล้ว
เออ
เออไม่นะ
เออ
<laughs> ผมก็อยู่กับตัวเองแหละผมรู้สึกผมชอบอยู่กับตัวเองเพราะว่า มัน ทุกวันผมเจอคนเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอได้อยู่กับตัวเองรู้สึกสงบดีครับ ชีวิตก็นั่นแหละมีแค่ตัวเอง you myself and I นั่น มี myself and I สิครับผม พูดมากเหมือนกันนะเนี่ยผมเนี่ยโทษครับ
ก้าวหรือแปลนเนี่ยเป้าหมายของเราตั้งไว้ยังไงในต้นปีปลายปีนี้อะไรเงี้ย
เป้าหมายเหรอ ก็ทำแต่ละงานให้ได้ดีที่สุดครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีครับผม แล้วก็ ผ่อนบ้านให้เสร็จครับ <laughs> ไม่เสร็จหรอกปีนี้แต่ว่าหมายถึง ทำบ้านให้เสร็จทำบ้านให้เสร็จใช่ใช่แบบเอาให้มันพร้อมอยู่เข้าไปอยู่ได้เลยในปีนี้ครับ
เออ
อืม
ทำธุรกิจอันใหม่ก็ให้รุ่งโรจน์ประเสริฐศรีครับผม แล้วก็ นั่นแหละอยากไป global อย่างที่เคยพูดก็อยากไป global ตลอดครับก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับผม
เรื่องบ้านนี่บังคับตัวเองไหมว่าแบบต้องภายในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
จะพยายามภายใน3ครับ
มันก็มีตั้งไว้อยู่
ใช่ ใช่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 
เคหสถานบานปลาย
อะไรครับ
เคหสถานบานปลาย
นั่นแหละติดต่อมาเลย <laughs> บานปลายแน่นอน
เออ
<laughs> ยังเพิ่งเริ่มก็บานแล้ว
อืม
<laughs> ครับผม
ถ้าถามปีนี้อยากทำอะไรใหม่ๆอ่ะ เห็นบอกแบบเอออยากทำงานอะไรใหม่ๆ
มีงานอะไรที่ยังอยากทำ
อยากทำงานอะไรใหม่ๆเหรอ
อืม
เออลองดู อยากเล่นหนัง
เออ
มั้ง ก็อยากเล่นหนังอยากเล่นหนังแต่ว่าต้องดูคิวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีหนังที่ต่อมา
อ่าอ่า
แต่ว่าไม่มีคิว
ไม่มีคิว
<laughs> ใช่ แล้วก็อยากลอง เล่นละครเวที
อุ้ย อุ้ย
อยาก
รักแห่งสยามรักอะไรอะเหรอ
เรื่องอะไร
เรื่องหนึ่งอยู่แล้วนี่ในค่ายอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
รักแห่งสยาม
รักแห่งสยาม
อ๋อของ GMM มาเหรอ
ใช่
ไม่รู้สิ เธอไม่ได้อะไรจากฉันหรอกค่ะ
ไม่รู้เหรอไม่รู้
ฉันไม่รู้เรื่องนั้น
หรือว่ามียังไงแล้ว
อะไรครับ
หรือว่ามียังไงแล้วแต่ยังแบบเปิดไม่ได้
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่จริงๆเอ้ยตาย
เหมือน
อยากเล่นไงพูดว่าอยากเล่น
อืม
แต่ว่า
ก็เราเขาบอกว่าเราก็คืออยู่นะหมดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
หมดเราก็ได้อยู่
เออ
หรอ
ใช่
รอติดตามดูแล้วกันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า อีกนานอยู่ <laughs> อีกนานอยู่เพราะตอนนี้มี ตั้งสองเรื่องที่จะต้องรอถ่ายซีรีส์อะไรพวกเนี้ยครับ
คิดว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปิดกล้องไหมดาร์กไดเริ่มยัง
อืม ใช่เดือนหน้าเดี๋ยวผมเปิดกล้องแล้ว
มีแผนหรือยังเดือนไหนยังไง
นั่นนะครับ
รับใจนี่มีแผนเปิด
ดาร์กไดเดือนไหน
เดือนหน้าครับ
กล้อง
เดือนหน้าเหรอ
เดือนหน้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ดักได้ เดือนหน้าเปิดกล้องแล้วครับ
เออ
เอาไม่ใช่
ผู้จัดการ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มีนาแล้วกันอะ
มีนา ห้าสิบ
สักเดือนแหละครับผม
เออเอาเป็นว่าไม่ว่าเดือนไหนก็พร้อมแหละ
ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เอออย่างช่วงนี้มันต้องไปเตรียมความพร้อมอะไรไหม
สำหรับ Dark Dice เหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวมีนัดไปเวิร์กช็อปครับผม แต่ยังไม่ได้เวิร์กช็อปครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวนัดไปเวิร์กช็อปครับ
อ่ะอีกนิดนึงเมื่อคืนเปิดหน้ากากไปแล้ว
หน้ากากอะไรไม่รู้เรื่อง
เปิดแล้วเขาเปิดแล้วลูกเปิดแล้ว
อ๋อ
เปิดแล้วพูดเถอะ
ครับผม
เออถึงเขาเฉลยแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ดีครับก็เป็นอะไรที่ผมดูตั้งแต่เด็กเลย
อืม
หน้ากากทุเรียนกับหน้ากากอีกาดำเนี่ย
เออ
โหตอนนั้นผมลุ้นมากผมชอบมาก
อืม
แล้วรู้สึกว่าพอได้มาทำพอได้มาอยู่ในหน้ากากจริงๆเออลำบากดีเหมือนกัน
อืม
แบบร้อนมากแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเราอะเราอยากอยู่ในเนี้ยเรารู้สึกว่าได้ไปร้องเพลงได้ทำอะไรใหม่ๆได้ร้องเพลงปกติผมจะร้องเพลงเป็นตัวเองไง จริงๆก็เป็นตัวเองแหละอยู่ในหน้ากาก
เออ
<laughs> กลัวคนไม่รู้จักไง
เออ
ถ้าแบบเป็นตัวเองไปให้สุดเลยแล้วกันให้อย่างน้อยแฟนคลับเราต้องรู้บ้างแหละ
ใช่
เดี๋ยวเปิดมาแล้วงงเอ้าอันนี้ใคร ไม่ได้ก็เลยเป็นตัวเองซะหน่อย
เออ
ใช่ครับผม
เพราะเขาก็ถามว่าจริงๆไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ถ้าจะเป็นตัวเองกันขนาดนี้
ผมพยายามแล้วนะ
เออ
คือถ้าทุกคนดูกันอ่ะ เทปแรกที่ผมร้องคู่กับอีกหน้ากากหนึ่งอ่ะที่ร้องเพลงอะไรนะ นั่นแหละเพลงรวมอ่ะเพลงรวมผมพยายามดัดเสียงแล้ว
อ่า
เรารู้สึกว่า มันยังไงท่าทางจริตนู่นนี่ มันออกอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่า
ไม้เราออกเลยเนาะ
เปลี่ยนเป็นเสียงตัวเองนี่แหละ
อืม
นั่นแหละครับ <laughs>
เรากับโฟร์ทนี่ใครมีพิรุธมากกว่ากัน
ผมว่าทั้งคู่ หลุดโป๊ะหมดเลยเขาถามคำถามอะไรมาปกติคือต้องตอบเบี่ยงตอบนู่นนี่แต่ว่าเราตอบตรงกันทุกข้อเลย
ใช่ อืม
ผมก็ไม่รู้ทำไมไม่รู้แบบไม่รู้จะโกหกยังไงอ่ะ
อืม
ใช่ก็เลย
แต่เมื่อคืนคุณเขินเหมือนกันนะ
อะไรครับผม
คุณเขินเหมือนกันนะตอนที่โฟร์ทเขาบอกว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้จะรักชายผู้ชายคนอื่นได้นอกจากคุณพ่อ จำได้หรือเปล่า
แล้วทำไม
คุณเขินนะเมื่อคืนคุณเขิน
คุณเขินนะหน้าคุณออกอาการอยู่เหมือนกัน
ก็ผมก็รู้สึกดีใจอยู่แล้ว
อ่า
ก็ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด
เออ
ก็ดีใจแล้วก็คือทำงานด้วยกันมาอย่างเงี้ยมันผูกพันกันแบบ
อ่า
อย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะรักผมนะ
อื
แล้วก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่ผมเนี่ย
ม
จะยังไงครับจะยังไง
จะอะไรไม่รู้เหมือนกันเราติดตามชมตอนต่อไปครับผม
อ่าเจมส์อีกเรื่องหนึ่งเจมีไนน์หนุ่มวายชั้น30
อ่ะ
หนุ่มวายเหรอ
30
แล้ว30ด้วย
ฮอปเก่งจนเป็นไวรัล
ฮอปเก่งจนเป็นไวรัล
Yeah.
ผมเลิกฮอปแล้ว
จริง
ไม่จริง <laughs> ผมยังดู High School Frenemy อยู่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ยังไงมันถึงกับถึงขั้นต้องแบบไปย้อนดูด้วยเหรอ
อันนี้คือซีรีส์วายเรื่องแรกที่ผมจะดูจบเรื่องนะ
ไม่เขาไม่ใช่ซีรีส์วาย
อ๋อเขาไม่ใช่ซีรีส์อ๋อใช่ใช่ใช่บ้า ซีรีส์มิตรภาพ เป็นโอเคงั้นเป็นซีรีส์มิตรภาพเรื่องหนึ่งที่ผมจะดูจบ
เออเราไปดูแล้วมันนุบนิบใจเหรอ
ผมดูผมยังดูไม่จบเลย
หรอ
<laughs> ใช่แต่ผมชอบมากไม่รู้ทำไม
ยังไงคุณดูแล้วฟินเหรอในมิตรภาพของผู้ชายเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมฟินทุกคนครับผมฟินทุกคู่ไม่ว่าจะคู่ไหนผมฟินหมดผมฮอปหมดเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีงามระหว่าง เรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวละครและคนในชีวิตจริงนี่ในตัวละครเป็นไงก็ว่างั้นเถอะในตัวละครไม่ฟินเท่าชีวิตจริงหรอก
เอองั้นพี่ขอสามอันดับที่คุณฮอปที่สุดใน GMM
สามอันดับที่ฮอปที่สุดใน GMM เหรอ
เออเร็วเดี๋ยวพี่จะปล่อยตัวแล้ว
เอาอันดับสามอ่ะสามได้ไปสาม
เร็ว
เจมีไนน์โฟร์ทเจมีไนน์โฟร์ทเจมีไนน์โฟร์ท
อ้าวโอเคจบรู้เรื่อง
ฮอปตัวเองค่ะ ครับผม อะไร ครับผมจบแค่นี้
จบแค่นี้เลย
โอเค
ได้แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับผม
บ อินเตอร์ถ่ายรูปนะคะ
อ้าวก็พี่ต้องบอกแล้วไง320เอาใหม่แก้ข่าวใหม่1 2 3 record
ไลฟ์ไปด้วย
วันนี้ผมใช้ cushion 320ครับผม
อีกทีอีกทีเจมีไนน์อีกทีจ้ะลูก
5 4 3 2สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมใช้ L'Oreal Cushion อันใหม่นะครับ Infallible นะครับ ใช้320นะครับผมทุกคน320นะ
ใช้แล้วเป็นยัง
320ครับผม
เออใช้แล้วเป็นยังไงนะ
ใช่แล้ว เปล่งปลั่ง
เอาภาพนี้ค่ะอาเจมีไนน์กล้องพี่หน่อยนะลูก
<laughs>